No Russia นะฮะ ไม่มีรัสเซีย อะไรวะเนี่ย บอยแบนด์ มาคารอฟ ว้าวโคตรมัน ตายตายตายให้หมดโอ้ยอ้าวอ้าว มึงโหดเหี้ยมไปเปล่า มึงโหดเหี้ยมไปเปล่ายิงกูเนี่ยไอสัตว์ โหดเหี้ยมโหดเหี้ยมโหดเหี้ยมไอสัตว์โหดเหี้ยมอ่ะเดี๋ยวอ่ะ <laughs> มันโหดเหี้ยมอ่ะมันยิงเราก่อนอ่ะเมื่อกี้เห็นเปล่า ไอ้มาคารอฟเหี้ยเนี่ยโอ้โหเด็กเหี้ย กูเปิดก่อนเลยกูเปิดก่อนคนแรกกูเปิดก่อนได้เปรียบอ่ะ ยิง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 อัดให้หมดไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลือสักคนเดียวอ่ะฮ่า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  ฮ่าทำไมมันใส่เสื้อเหมือนกันเลยวะโอ้โห เฮ้ยทำไมเราเป็นคนอย่างเงี้ยเราไม่เอาดิเราต้องเป็นคนดี ได้คนดีเหี้ยอะไรยิงไม่ถึงนานๆทีจะได้ยิง NPC ตายนะขอให้หนำใจหน่อยแล้วกัน มันจะเดินช้าอีกนานไหมเนี่ย อย่าเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย reloading โอ้โหโคตรมัน โอ้โหโคตรมัน เรียบร้อยอ่ะ ก็รู้ว่าเขาเดินมาก็ยังจะก็รู้ว่าคนเขาเดินมาก็ยังจะลากคนเพื่อมาทางที่แบบเขาเดินมาให้ยิงตาย หลังแอนหลังแอน เฮ้ยยิงไม่ลงแล้วว่ะ ไม่แบบไม่ใส่หน้ากากบ้างเหรอ เดินชิวเกิน มึงยิงกูอีกแล้วไอ้เฮียเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึง พอกูยิงคืนกูก็มีปัญหามึงจะเดินไปบอยแบนด์อีกนานไหมเนี่ยไหนไปไหนบ้างมีไปประเทศไทยบ้างเปล่าวะไปไหนไปประเทศไทยบอกผมนะไปฮ่องกงนะลอนดอนมอสโกไม่มีประเทศไทยนะฮะไม่ขึ้น list ครับไม่ขึ้น list จะหลบทำเฮียอะไรล่ะออกมาดิออกมา reload วันนี้เราจะกลัวขึ้นมาปะโทไอ้มาคารอฟแมตช์นี้เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูนะฮะ reload เอง มึงทำกันเองมึงก็รับกรรมกันเองดิเรียบร้อย เอา มึงคิดว่าเป็นโลกกัปตันอเมริกาเหรอ มีปืนมีกระดิกด้วยเอาละฮะ หลังจากคลิปนี้ทุกคนคงรู้กันดีนะฮะว่าเราต้องโดนมาคารอฟยิงตายนะฮะไม่ว่าจะหนีไปตรงไหนเราก็จะโดนยิงตายนะฮะ reload ก่อนนะฮะ โอเคแล้วเราก็เขวี้ยงแฟลชไปครับ ปังเรียบร้อย มึงจะให้ไปอย่างเดียวเลย เอา ไปฮะไปต่อ เฮ้ยท่าเหมือนไพรเลยว่ะ อุ้ย ไอเด็กเฮียกูยืน
The Americans thought he could deceive us. When they finally
<laughs> กูยืนตรงนี้กูก็ตายได้